วันนี้นะครับผมจะพาพี่ชายนะครับไปแก้บนในวัดโสธรนะครับเป็นวัดที่หลายๆท่านคุ้นเคยนะครับแต่อาจจะไม่ได้ไปที่นี่นานแล้วหรือบางคนก็ไปเป็นประจำนะสำหรับที่วัดนี้นะครับบ้านเราก็จะมาทุกปีนะครับทุกๆปีเราก็จะนำไข่ต้มมาถวายหลวงพ่อนะครับที่นี่เป็นประจำเลย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับว่าในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ตอนนี้พี่ชายกำลังเดินไปนะครับไปแก้บน บนอะไรไว้เนี่ย
ไหว้ปุ๊บกลับบ้านขายได้เลย
<laughs> นี่บนให้ขายของได้เตรียมไข่ไป100
อ๋อเขาอยากกุ้ง
ถอดรองเท้าก่อน อ้าวที่วางรองเท้าของวัด ถอด โอ้โห นี่รับดอกไม้มาแล้วดอกไม้ธูปเทียนชุดละ20 บาทนะ มานับเป๊ะๆๆเลยอ่ะ <laughs> นี่เอาไข่วางที่นี่ก่อน เดี๋ยวไปไหว้พระก่อนข้างใน นี่เดี๋ยวเราต้องเอาดอกไม้ไปวางตรงนั้น ไม่มีจุดธูปเทียนแล้วนะครับตอนนี้ เสร็จแล้วเราก็ปิดทองนะครับปิดทองเสร็จแล้วก็เข้ามาอีกห้องหนึ่งปิดทองเหมือนกัน ไหว้พระที่นี่อีกก็ได้ใครอยากจะเสี่ยงเซียมซีก็ได้นะครับ ได้เบอร์อะไร
18ครับ
ได้เบอร์18เหรออ่ะ
แต่ต้องไปดูว่าเป็นยังไงจะไปดูแนวทางของชีวิต
ไปดูคำทำนาย <laughs>
ว่าเราจะทำธุรกิจไหนดี
เออ ต้องโหลดแอป CMC หลวงพ่อโสธร
อ๋อ
ไงติดตั้ง
ขายแอปอีกอ่ะ
เขามีแอปพลิเคชัน
โอ้ลงใส่ขายแอปอีก
นี่ไงเปิดแอปมาแล้วสวัสดีค่ะ CMC เราก็ไปที่ CMC หลวงพ่อโสธรอธิษฐานจิตเขย่าใหม่ป่ะ
เขย่าใบที่14 15ของเราใบที่ 18
อ๋อ 18ใช่ไหมนี้ CMC เบอร์15ใช่ไหมเราไปอ้าวนี่เสี่ยงมาเลยเหรอเสี่ยงใบใหม่อธิษฐานจิตแล้วก็กดตรงนี้
น้องคิมใช้เป็นคนเสี่ยงอ๋อเสี่ยงแบบดิจิตอลด้วยเหรอ
อธิษฐานก่อนทำไม
ตัวนี้ถ้าโอเค
คำทำนายหาไม่เจอ
เสี่ยงเลยโอ๊ยใบได้ใบที่3อ่ะไม่ตรงหรอกเมื่อกี้ได้18เสี่ยงใหม่
กด เสี่ยงใหม่ให้ได้18เลยใช่ไหมคำทำนายหมายเลข18ที่พิชาได้
อ่าน
อ่านเถอะ
ใบ18กุศลสร้างในปางก่อนจะเป็นพรให้สบายหายทุกเข็น
เฮ้ย
ทั้งถิ่นฐานบ้านเรือนที่ก็ร่มเย็น
โอ้
ยศศักดิ์เด่นเทียบพร้อมน้อมนำมา
สบายแล้วเนี่ยแค่นี้ก็รวยแล้ว
สบายแล้วเนี่ย ทั้งทรัพย์สินข้าทาสสมมาตรหมาย
อืม
จะสบายร่วมกันผันอาสาเปรียบดังเช่นสีหราชองค์ราชาโอดีมากเลย
อืม
ทุกชีวาบริวารป้องกันตนโอมีบริการมีบริวารด้วย
โอ้กลับไปรวยแน่นอน
ใช่จะเป็นเจ้านายคนทุกหนแห่งดังแสดงสุนทรอย่าสับสนจะสุขเลิศประเสริฐพรอันมงคล จะได้ยนแน่นแท้สมแก่ใจ เราต้องไม่สับสนในแนวทางของเรานะ
อ่า
ต้องทำให้แน่ใจ
โอ้ดีเลย
ดีนะฮะ18นั่นแหละใช่
หมายเลข18ของเรา
18
เป็นไงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใส่วิวรองเท้า วิวรองเท้าเลยนะ
ตอนนี้ลาไข่มาแล้ว
ราคามาแล้วไม่มี
นี่ แล้วเอาไปเป็นลูกศิษย์
ได้รองเท้าฟอปให้ด้วยนี่เขาหยิบรองเท้ามาให้ด้วยเห็นป่ะ
เราไปเป็นอ๋อหยิบรองเท้าให้พ่อด้วยเหรอโอ้เก่งจังเลยเอาใส่เลยลูก โอ้ ใส่โอ้ใส่เก่งด้วย
ใส่ถูกต้องอ่ะ
โอเคสถานีต่อไปเดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรกินกัน
ทานอะไรดีครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่วัดโสธรนะก็มีเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยธูปเทียนก็ไม่ได้จุดเป็นแบบวางเฉยๆถวาย แต่ละจุดเราก็ต้องมีถวายเป็นปัจจัยให้วัดนิดหน่อยนะ มีทุกจุดเลย โอเควันนี้
และนี่ก็คือบรรยากาศทางวัดโสธรนะครับในช่วงที่โควิดระบาดอย่างนี้นะครับแล้วก็ต้องใส่หน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างกันนะครับแล้วก็ไม่มีการจุดธูปเทียนนะครับเพื่อเว้นระยะห่างซึ่งกันและกันนะครับสามารถทำบุญได้และปลอดภัยด้วยนะครับ